สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนถอดนวมนะครับเผื่อสำหรับคนที่จะต้องการเอาหมวก ไปนวมไปซักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้รุ่น HJC C เจ็ดสิบ ครับผม วิธีการถอดก็ไม่ยากครับ จริงๆมันก็คล้ายๆกันทุกรุ่นเลย เพราะว่ามีนวมทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ คือชิ้นแก้มซ้าย แก้มขวานะครับ แล้วก็ชิ้นที่เป็นนวมหัวนะครับผม ก็ถอดออกมาตรงๆเลยครับ ระหว่างตรงช่วงนี้มันจะมีกระดุมอยู่นะครับ แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปแล้วค่อยๆดึงทีละชิ้นนะครับ มันก็จะเป็นกระดุมทั้งหมด นี้พอดึงกระดุมเสร็จใช่ไหมครับ ก็ดึงค่อยๆดึงออกมา ดึงกระดุมมีทั้งหมดสามชิ้นมีชิ้นหลังด้วย อ่าเห็นไหมแล้วเราก็ดึงจากท้ายออกครับ ค่อยๆไล่ออกมา อ่า นี่ก็คือหนึ่งชิ้นแล้วครับผม มันก็จะเป็นแป๊กกระดุมอย่างนี้ ที่มันติดอยู่ในหมวก เห็นไหมเป็นแป๊กอย่างนี้ ซ้ายขวาดึงเหมือนกันนะครับผม ก็อันนี้เป็นชิ้นแก้มนะครับผม ก็วิธีการเอาไปซักก็ซักในน้ำสบู่อ่อนๆนะแฟบอ่อนๆนะครับ ใช้การขยำเอานะครับ ไม่ไม่ไม่บิดไม่ไม่ถูแรงนะครับผมใช้ขยำหรือไม่ก็ใช้แปรงขนนุ่มๆนะครับ ถูแค่เบาๆพอนะครับผมบิดให้แห้งนะครับ ตากไว้ในร่มห้ามตากแดดนะครับผม ส่วนนวมหัวก็จะเป็นชิ้นด้านหลังนี่ครับ ตรงนี้ก็ดึงเหมือนกันครับ เป็นแป๊กเหมือนกัน อย่างนี้อ่านะครับ ส่วนด้านหน้า ระวังนิดนึง ตรงนี้มันจะมีส่วนที่ติดกับหมวกนะครับ เราเอามือกดไว้ แล้วก็เอามือเงี้ยดึง ดึงตรงนี้อ่า มันก็จะออกมาทั้งหมดเลย ที่สำคัญก็คือตัวที่ติดเนี่ยพลาสติกที่ติดกับหมวกเนี่ยเอามือกดไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดมาทั้งยวง เพราะตรงนี้มันจะแค่เหมือนติดเทปกาวไว้กับตัวโฟมอ่าแล้วก็ถอดชิ้นหัวออกมาได้แล้วนะครับ วิธีการใส่ก็ใส่ย้อนทางเดิมเข้าไปครับ ก็ใส่ตรงปึ๊บเข้าไปใส่หัวก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ตรงช่วงหน้าผากนะครับ ก็เอามือดันเข้าไป ไม่มีอะไร เนี่ยเหมือนเอามือดันเข้าไปเฉยๆครับ ปึ๊บอ่า นะแค่นี้เองครับผม ไล่ให้ครบ ส่วนแก้ม เมื่อกี้ที่เราถอดแก้มมา เราก็ ใส่ จาก ท้ายหรือหัวก่อนก็ได้ครับ เอาแล้วแต่เราสะดวก ก็คือเป็นจะเป็นลิ่มอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปตามร่องหมวกนะครับผม ตรงช่วงนี้จะเป็นร่องหมวก ก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แป๊กติด นี่ก็กดเห็นไหมกดกดให้แน่นแค่นี้เอง ปึ๊บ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  กดเสร็จแล้วเราก็ไปไล่ตามแป๊กนวมด้านในตรงช่วงนี้นะครับผมไม่ยากนะครับผม เราก็เลยเนี่ยแป๊กตรงนี้อ่ะอย่างนี้เห็นไหมมีสีแดงๆตรงนี้เราก็เอาตรงหมุดเนี้ย แป๊กเข้าไปให้ดัง อ่า แค่นี้เองนะครับผม ไม่ยากครับลองดูนะครับ ถ้าสงสัยไงก็ถามมาอีกรอบแล้วกัน